สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนทำขนมปังจิ๋วไส้สังขยาใบเตย สูตรนี้ทำออกมาขนมปังนุ่ม ไส้สังขยาหอมหวานมัน อร่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยนะคะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำขนมปังกันก่อนค่ะ ส่วนผสมก็จะมีน้ำเปล่า น้ำตาลทราย หัวนมผงสำหรับทำขนม ยีสต์ แม่ซีใช้ตราอีเกิลสีทองเป็นยีสต์หวานนะคะ ไข่ไก่เบอร์2 1 ฟอง เกลือป่น เนยสดรสเค็ม และสุดท้ายก็คือแป้ง วันนี้แม่ซีเลือกใช้แป้งสาลี UFM สำหรับทำขนมปังตราหงส์ขาว เหมาะกับการทำขนมปังทุกชนิด เพราะเป็นแป้งที่มีโปรตีนสูง ดูดซึมของเหลว และทำให้ส่วนผสมเข้ากันได้ดี ทำให้ได้ขนมปังที่นุ่มและมีคุณภาพ คุ้มกับราคาที่จ่ายไป เพราะได้ขนมปังในปริมาณมาก นอกจากแป้งสาลี UFM สำหรับทำขนมปังตราหงส์ขาวแล้ว ทาง UFM ก็ยังมีแป้งสาลีตราว่าว พัดโบก บัวแดง เป็นแบรนด์แป้งข้าวสาลีแบรนด์แรกในประเทศไทย ที่ผู้บริโภคไว้วางใจมายาวนานกว่า 60 ปี แป้ง UFM คุณภาพทุกถุงวางใจได้ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ ชั่งแป้งใส่ชามผสมให้ได้ 250 กรัมค่ะ แป้งขนมปังนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทราย หัวนมผง น้ำเปล่ากับไข่ไก่แม่ซีตีรวมกันไว้แล้วนะคะ ใส่ลงไปได้เลย เกลือป่น และยีสต์ใส่คนละฝั่งกันนะคะ นำไปตีให้เข้ากันค่ะ วันนี้แม่ซีจะตีด้วยเครื่อง เราจะใช้สปีดต่ำในการตีช่วงแรกนะคะ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีหมดฝุ่นแป้งค่ะ พอส่วนผสมเข้ากันแบบนี้เราจะใส่เนยลงไปนะคะ นี่ค่ะ จากนั้นก็จะใช้สปีดกลางในการตีให้ส่วนผสมเข้ากันดี เนียนดี สามารถขึงเป็นฟิล์มได้ ใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 20 นาทีค่ะ ผ่านไป 20 นาทีแป้งของเราก็ใช้ได้แล้วค่ะ เนียนนุ่มมากๆเลย นี่นะคะ มีความยืดหยุ่น เนียนนุ่ม แล้วก็เวลาขึง ก็สามารถเป็นฟิล์มบางๆได้แบบนี้ แสดงว่าใช้ได้เลยนะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครื่องตีสามารถนวดมือได้เลยค่ะ ขั้นตอนเหมือนการนวดด้วยเครื่องทุกอย่าง เพียงแต่ว่าสูตรนี้แป้งอาจจะแฉะนิดนึง เวลานวดนะคะ ให้นวดสลับกับการฟาดค่ะ แป้งจะเนียนเร็วขึ้น แล้วก็ไม่ติดมือ แล้วก็เป็นฟิล์มเร็วขึ้นด้วยค่ะ จากนั้น เราก็รวบเป็นก้อนกลมนะคะ พักไว้ในชามที่ทาน้ำมันพืชบางๆ เพื่อป้องกันแป้งติดค่ะ คลุมด้วยผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดๆ เดี๋ยวแม่ซีจะนำแป้งตัวนี้ไปพักไว้ในที่อุ่นๆ สักประมาณ1ชั่วโมงค่ะ เพื่อให้แป้งขึ้นฟูเป็น2เท่านะคะ แล้วก็ระหว่างที่รอเราจะไปทำสังขยาใบเตยกันเลยค่ะ มาดูส่วนผสมของสังขยาใบเตยกันนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือน้ำใบเตยเข้มข้นที่เราทำไว้เมื่อกี้นะคะ เนยสดรสเค็ม ไข่ไก่เบอร์2 3 ฟอง น้ำตาลทรายขาว หัวกะทิ นมสดรสจืด แล้วก็แป้งกวนไส้ แม่ซีใช้ตราดาวค่ะ วิธีทำก็ตอกไข่ใส่ลงไปในชามผสมทั้ง3ฟองนะคะ ใช้ไข่ทั้งฟองเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ตีให้ส่วนนี้เข้ากันดีก่อนนะคะ พอเข้ากันประมาณนี้ก็ใส่หัวกะทิค่ะ นมสดรสจืด น้ำใบเตย แล้วก็แป้งกวนไส้ คนให้เข้ากันดีค่ะ ส่วนผสมละลายเข้ากันดีเราก็ทำการกรอง1รอบนะคะ สังขยาที่ออกมาเนื้อจะได้เนียนๆค่ะ ช่วงแรกให้ใช้ไฟกลางค่อนไฟอ่อนนะคะ แล้วก็คอยคนตลอดเวลาค่ะ พอส่วนผสมเริ่มร้อนแล้วก็เดือดเนี่ยให้ปรับมาเป็นไฟอ่อน แล้วก็กวนต่อไปจนกระทั่งส่วนผสมมีความข้นค่ะ เนี่ยนะคะ พอส่วนผสมเริ่มร้อนให้ปรับไฟลดลงค่ะ แล้วก็กวนต่อไปนะคะ เดี๋ยวแม่ซีให้ข้นกว่านี้สักนิดนึงก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ใช้ได้ แม่ซีปิดแก๊สเลยนะคะ ความข้นที่ได้สังเกตค่ะ เวลาเราคนด้วยตะกร้อเนี่ย มันจะเห็นเป็นลายตะกร้อแบบนี้นะคะ เดี๋ยวตักให้ดูนิดนึงก็ได้ค่ะ คนประมาณนี้ จากนั้นแม่ซีจะใส่เนยสดรสเค็มลงไป ตอนนี้ปิดแก๊สแล้วนะคะ ใส่ลงไปเพื่อเพิ่มความเงางามค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมด้วย คนให้ละลายเข้ากันดี เนยละลายเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าสังเกตดีๆเนี่ย จะเห็นว่าสังขยามีความเงางามขึ้น เดี๋ยวแม่ซีจะพักให้สังขยาเย็นสนิท แล้วเดี๋ยวไปทำขั้นตอนต่อไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้เราก็พักแป้งครบ1ชั่วโมงแล้วนะคะ แป้งฟูขึ้นเป็น2เท่าเลยค่ะ จัดการชกไล่ลมได้เลยนะคะ
จากนั้นก็แบ่งแป้งเป็นก้อนเล็กๆ แม่ซีจะแบ่งเป็นก้อนละประมาณ 8 กรัมนะคะ เนี่ยค่ะ แบ่งไปจนหมดเลยค่ะ พอตัดแบ่งแป้งจนหมดก็นำมาคลึงเป็นก้อนกลมทีละก้อนค่ะ เสร็จแล้วก็มาขึ้นรูปกันค่ะ โดยให้หยิบแป้งก้อนแรกที่เราทำเอาไว้นะคะ ที่แม่ซีบอกว่าจำให้ได้ว่าก้อนไหนเป็นก้อนแรกนะ วิธีการขึ้นรูปเอาด้านก้นขึ้นค่ะ โรยแป้งขนมปังลงไปเล็กน้อย ทำเป็นแป้งนวลเพื่อไม่ให้แป้งติดนะคะ จากนั้นก็ใช้ฝ่ามือกดลงไปเล็กน้อย แล้วก็คลึงค่ะ ให้เป็นเส้นยาวแบบนี้แล้วกลับด้าน จากนั้นก็ม้วนเลยค่ะ ตรงรอยตะเข็บก็ใช้มือบีบให้มันติดกันนะคะ ก็จะได้ละ เรียงใส่ในถาดอบได้เลยค่ะ สำหรับขนาดถาดเนี่ยสามารถใช้ถาดขนาดใหญ่ที่สุดที่สามารถใส่ไปในเตาอบเพื่อนๆได้เลยนะคะ แล้วก็รองด้วยกระดาษไขหรือว่าซิลิโคนรองอบแบบนี้ค่ะ เวลาเรียงเราก็อย่าให้ชิดติดกันนะคะ เผื่อมันขยายตัวด้วย มาดูกันอีกก้อนค่ะ เสร็จเรียบร้อยไป1ถาดค่ะ เดี๋ยวแม่ซีจะพักให้แป้งตัวนี้ขึ้นฟูเป็น2เท่า ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีนะคะ ระหว่างพักให้หาผ้าขาวบางชุบน้ำบิดหมาดๆคลุมไว้ด้วยค่ะ เพื่อป้องกันแป้งแห้งนะคะ ผ่านไป 40 นาทีแล้วค่ะ แป้งก็จะมีความฟูขึ้นนะคะ ก่อนอบเนี่ย เดี๋ยวแม่ซีจะทาหน้าด้วยนมสดค่ะ แล้วก็แม่ซีวอร์มเตาอบล่วงหน้าไว้ 20 นาทีแล้วนะคะ นมสดรสจืดนะ นำไปอบกันเลยค่ะ เราจะใช้ไฟอยู่ที่ 160 องศาเซลเซียส ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลม ใช้เวลาอบ 12-15 นาทีค่ะ เมื่อนำขนมออกจากเตาร้อนๆนะคะ ให้รีบทาด้วยเนยค่ะ เพิ่มความเงางามให้กับขนม เพิ่มความหอมด้วยค่ะ พักทิ้งไว้ให้เย็นสนิท จากนั้นก็มาตัดใส่ไส้กันนะคะ ขนมปังเย็นตัวลงแล้วเราก็นำมาตัดกันค่ะ เราจะตัดข้างนะคะ ฉะนั้นเลือกข้างที่สวยที่สุด ข้างนี้ แล้วใช้มีดฟันเลื่อยนะคะ ตัดลงไปครึ่งหนึ่งค่ะ อย่าให้ขาดจากกันนะ ประมาณนี้ แล้วก็ใส่ไส้ค่ะ สังขยาเนี่ยก็ใส่ถุงบีบไปนะคะ จะได้ใช้งานง่ายๆค่ะ แล้วก็บีบลงไปเลย เท่านี้ก็เรียบร้อยนะคะ 1 ชิ้น เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับขนมปังจิ๋วไส้สังขยาใบเตยนะคะ ไม่รอช้าค่ะ เรามาชิมกันนะคะ ชิ้นนี้ละกันนะคะ ดูความนุ่มของขนมปังค่ะ นุ่มมาก นะคะ ชิมกันเลยค่ะ บอกเลยว่าอร่อยมากๆ ขนมปังมีความนุ่มไม่เหนียวเลยนะคะ ตัวไส้สังขยาเนี่ยก็หอมหวานมัน ทานด้วยกันลงตัวอร่อยมากๆเลยค่ะ ก็ลองไปทำกันดูนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่ซีก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ